สวัสดีครับท่านผู้ชม บ้านสวนชายทุ่งชมดอยครับ วันนี้เรามีโอกาสดี เราจะมาล่องแพต้นแม่น้ำแตงครับ ที่ตำบลเมืองคอง อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ จะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาทริปล่องแพนะครับ น้ำคลองนะครับ โดยล่องแพไม้ไผ่นะครับ วันนี้เราจะล่องแพไม้ไผ่แบบกึ่ง adventure นะครับ แบบเรียบเรียบนะครับ ไม่ไม่ดุดันนะฮะกำลังทำการคาดแพหรือว่าทำการมัดแพอยู่นะครับ โดยใช้แพไม้ไผ่นะครับโดยการมัดคาดนะครับ เป็นแพสำหรับการท่องเที่ยวนะครับครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศการล่องแพน้ำคลองครับ ที่ตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับล่องน้ำคลองแบบกึ่ง adventure นะครับแบบชิลๆครับ แบบท่องเที่ยวเป็นครอบครัวธรรมดาธรรมดาไม่ adventure เท่าไหร่ครับไม่อันตรายครับ น้ำคลองช่วงนี้ไหลไม่เชี่ยวครับ ไม่อันตรายครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศการล่องแพครับ แม่น้ำคลองนะครับคอควายออ่างลอลิงนะฮะแม่น้ำคลอง เป็นชื่อหมู่บ้านเมืองคองนะครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จากตัวอำเภอเชียงดาวมาสามสิบกว่ากิโลครับนี่ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศการล่องแพน้ำคลองนะครับนี่ฮะจุดนี้จะเป็นหาดทรายนะครับโขดหินนะครับ เล็กน้อยนะครับทำให้การล่องแพมีสีสันขึ้นมาอีกนิดนึงครับอ่าก็จะทำให้รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมานิดนึงเมื่อเราเจอโขดหินนะครับ ให้น้ำไหลเชี่ยวนี่ครับแพก็จะไหลไปตามทิศทางของน้ำนะครับนะหัวแพก็จะดัดนะครับ หลบไม่ให้ชนโขดหินนะครับแน่ครับ นี่ครับเลี้ยวไปตามนี้ครับนี่เป็นความชำนาญของผู้นำแพนะครับ หรือคนถ่อแพหัวหัวแพนะครับในการดัดทิศทางนะครับ ให้หลบจากโขดหินหรือกอไม้นะครับ ไม่ให้แพชนนะครับแถวนี้ถ้าน้ำเชี่ยวชนแพอาจจะหักแตกได้นะครับ ก็เป็นอันว่าเราต้องเดินกันแล้วครับ บริเวณสองฝั่งน้ำคลองครับก็จะเป็น ไร่สวนของชาวบ้านนะครับแล้วก็มีการทำปศุสัตว์นะครับอยู่ข้างลำน้ำคลองนะฮะ เลี้ยงวัวนะฮะเลี้ยงควายตามวิถีชาวบ้านนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม บริเวณนี้นะครับ น้ำไหลเชี่ยวนะครับสนุกครับ โดยไม่ต้องออกแรงครับแพจะไหลไปตามธรรมชาตินะครับ มาอีกแล้วหนึ่งลำนะครับน่ามาแล้วครับ
น้ำนักไม่สบาย เนี่ยน้ำนักมาได้ก็มาจนทีนี้จอดนะจอด
ก็ท่านจะเห็นนะครับว่ามีซาก แพครับที่แตกหัก บริเวณโคนต้นไม้นะครับเนื่องจากบริเวณนี้ถ้าน้ำลึกแล้วนะครับแรงมากนะครับแพก็จะพุ่งมาที่ตอไม้นะครับหากหัวแพดัดไม่ทันก็จะชนแล้วติดครับก็หักครับพอชนปุ๊บแพจะขวางนะครับเป็นแนวขวางน้ำก็จะทำให้ลำแพทั้งหมดแตกหักได้และทุกคนก็ต้องเดินเท้าอย่างเดียวครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับเป็นบรรยากาศที่ เราล่องแพผ่าน บริเวณ สะพานนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสะพานอะไร ก็เป็นจุดที่มี น้องๆนะครับ มาแวะเล่นน้ำกันเพื่อคลายร้อนนะฮะฮะมีเด็กเยาวชนต่างๆชาวบ้านแถวนี้นะครับก็จะลงมาเล่นเล่นน้ำกันนะครับคลายร้อนกัน แบบ วิถีชาวบ้านครับธรรมดาแต่มีความสุขครับท่านผู้ชมครับบริเวณนี้ บริเวณใต้สะพานนะครับเป็นจุดที่ น้ำไหลไม่เชี่ยวนะครับและมีที่จอดรถ เด็กๆก็จะพากันมาเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขครับนี่ฮะ เห็นแล้วน่าอิจฉาชีวิตที่นี่นะครับ มีความสุขครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเองก็มาสัมผัสได้นะครับที่บ้านเมืองคองครับ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่วนลำน้ำที่เราล่องแพกันเมื่อครู่ขอแก้ชื่อนะครับเป็นแม่น้ำแตงนะครับเนื่องจากจุดที่เราลงแพครั้งแรกเนี่ยเป็นแม่น้ำแตงนะครับ ซึ่งจะไหลผ่านไปตัดกับแม่น้ำคลองในหมู่บ้านเมืองคองอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ ขอแก้ชื่อ ลำน้ำที่เราล่องแพกันนี้เป็นลำน้ำแม่แตงนะครับต้นน้ำแม่แตงนะครับเนื่องจากลำน้ำแม่แตงจะไหลไปจนถึงอำเภอแม่แตงนะครับจนไปบรรจบกับแม่น้ำปิงที่อำเภอแม่แตงนะครับ โอเคครับเราจะเดินทางกันแล้วครับท่านผู้ชมจากจุดพักเล่นน้ำของเด็กๆนะครับที่นี่นะฮะเราก็จะไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายละ
นี่ครับเราจะเดินทางกันแล้ว นี่ครับน้องๆมาร่วมเล่นน้ำกับเราอย่างมีความสุขนะครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมมีความรู้สึก เช่นนี้บ้างหรือเปล่าเอ่ยที่มีโอกาสได้มา สัมผัสตรงนี้ท่านเองก็สามารถหาความสุขให้กับตัวเองได้นะครับ ที่การล่องแพแม่น้ำแตงบ้านเมืองคองนะครับ <laughs> บ๊ายบาย ครับท่านผู้ชมครับหากท่านผู้ชมสนใจนะครับการล่องแพที่แม่น้ำแตงที่บ้านเมืองคองนะครับท่านผู้ชม สามารถ จองที่พักและการล่องแพได้ง่ายๆนะครับโดยท่านผู้ชมก็ลอง ตรวจสอบไปยังเว็บไซต์ของสถานที่พักต่างๆได้นะครับแต่ที่เรามาทริปนี้นะครับบ้านสวนชายทุ่งชมดอยนะครับก็ได้มาพักที่ บ้านพักของ เฮือนไม้งามนะครับซึ่งอีกสักครู่นะครับเราจะแนะนำเฮือนไม้งามให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนะครับ ครับท่านผู้ชมครับกรณีท่านผู้ชมจะมาพักที่บ้านเมืองคองนะครับ ท่านสามารถมาเลือกสถานที่พักของท่านได้โดยหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการจองล่วงหน้าครับส่วนวันนี้ผมมาพักที่เฮือนไม้งามแอดเมืองคองครับและที่นี่นะครับเฮือนไม้งามแอดเมืองคองมาพบกับเจ้าของ เฮือนไม้งามครับสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ ครับนี่ฮะคุณพี่อะไรนะฮะ
น้องโอค่ะ
อ่าคุณโอนะครับคุณโออ่าทำกิจการบ้านเฮือนไม้งามนะฮะเป็นโฮมสเตย์เนาะ
ค่ะ โฮมสเตย์ค่ะ
เฮือนไม้งามแอดเมืองคองนะครับโอเคตั้งตั้งอยู่ที่ไหนนะฮะ
ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านวังมะริวค่ะก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำคลองค่ะ
บ้านวังมะลิวอ่าก่อนถึงสะพาน
ค่ะ มิตรภาพแม่น้ำคลอง
อ่ามิตรภาพแม่น้ำคลองนะฮะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมฮะ
ค่ะเลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ
อ่าเลี้ยวซ้ายแล้วเข้าไปอีกนิดนึงไม่ถึงหนึ่งกิโลสองร้อยเมตรเองเนาะแล้วสามารถตรวจสอบที่
สองร้อยเมตร
Google Map ได้
ได้ค่ะ
เฮือนไม้งามแอดเมืองคองนะครับ แล้วแล้วก็
ช่องทางการจองผ่าน เฟซบุ๊ก หรือเพจเฮือนไม้งามก็ได้ค่ะ
โอ้โหครับจองผ่าน Facebook หรือเพจเฮือนไม้งามได้เลยนะฮะที่พักเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนผู้ชมไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับขอบคุณนะครับพี่โอกับคุณพี่ พี่ชายนะฮะเย้ครับผม เรามาดูต้นพุทรากัน พุทราป่ากันเต็มๆเลยครับมาบนต้น นี่ฮะพุทราพุทราป่านะครับซึ่งออกตามลำน้ำแตงนะครับซึ่งเรามาเก็บ ทานได้เลยนะครับโอ้โห ปลอดสารพิษด้วยท่านผู้ชมนี่ฮะ เด็ดมาแล้วก็ ทานได้เลยครับท่านผู้ชม อือหือ หวานอมเปรี้ยว อร่อยครับท่านผู้ชมครับ พุทราจากธรรมชาติครับ นี่ครับแต่ละลูก เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ะอ่ะหมวกติดครับท่านผู้ชม นี่ฮะต้องระวังนะครับเวลาเก็บพุทรานะครับท่านท่านผู้ชมระวังครับนี่ฮะโดนเข้าแล้วครับอ่าหนามครับหนามพุทรานะครับ เกี่ยวเอาซะแล้วครับเกี่ยวเอาหมวกผมซะแล้วฮะ อืมแต่อร่อยครับรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะฮะ โอ้นี่ครับท่านผู้ชมเอาอีกแล้วครับนี่อ่า โดนเกี่ยวอีกแล้ว อืม อร่อยครับ อืมฮะ อืมนี่ฮะ ท่านผู้ชมครับเป็น ธรรมชาติจริงๆครับเพราะว่าลำแม่น้ำที่ไหลผ่านมันก็จะมี แรงของ
ทุ่งหญ้าที่นั่งเล่นตอนเย็นนี่เนาะ
แม่น้ำที่ไหลผ่านก็จะกระทบกับแผ่นดินนะครับที่อยู่ฝั่งแม่น้ำคลื่นก็จะกระแทกกับฝั่งแม่น้ำนะฮะที่นี่ เป็นชั้นดินและชั้นหินนะครับก็เป็นชั้นดินอยู่ด้านหน้าและชั้นหินกรวดนะครับสลับกันไปนะครับก็ทำให้ น้ำที่นี่มีแรง กระทบพอที่จะพังทลายดินลงได้นะครับอย่างเช่นที่เราเห็นเนี่ยแนวดินก็ถูก คลื่นนะครับซัดทำให้สองฝั่งครับ ก็ เป็นธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมครับก็น้องๆก็สามารถศึกษาธรรมชาติได้จากการท่องเที่ยวด้วยนะครับน้องๆทุกคนที่ติดตามรายการบ้านสวนชายทุ่งชมดอยอยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับที่เราผ่านนี้นะครับท่านผู้ชม จะเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำคองกับแม่น้ำแตงนะครับซึ่งแม่น้ำคองเป็นแม่น้ำสายเล็กนะครับมาบรรจบกับแม่น้ำแตงซึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่นะเราก็จะเรียกว่าศพ คองอ่าเป็นชื่อศพคอง ชื่อของแม่น้ำสายเล็กนะครับที่มาสิ้นสุดบริเวณจุดบรรจบกับแม่น้ำสายใหญ่และ แม่น้ำ สายใหญ่ที่จะ ต่อเนื่องไปก็จะเรียกเป็นชื่อแม่น้ำเดิมคือแม่น้ำแตงเหมือนเดิมนะฮะส่วนแม่น้ำคลองก็ จบแค่นี้ฮะเป็นบรรจุดจุดสุดท้ายของแม่น้ำคลองที่จะมาสิ้นสุดนั่นเองเราก็เรียกว่าศพคลองนะฮะเหมือนหลายๆที่ที่เราเจอเช่นศพรวกที่อำเภอเชียงแสนนะครับก็เป็น จุดบรรจบของแม่น้ำรวกกับแม่น้ำโขงนะครับที่อำเภอเชียงแสนก็กลายเป็นสามเหลี่ยมทองคำนั่นเองฮะลักษณะเดียวกันที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือน รูปลักษณะของสามเหลี่ยมทองคำเช่นกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับในที่สุดแพของเราก็ล่องมาถึงจุดหมายแล้วนะครับโดยที่เราล่องแพ เป็นระยะทางประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับในการล่องแพ ลำน้ำแตงนะครับจากบ้านเมืองคองนะครับก็ เพื่อผ่อนคลายครับ ซึ่งแม่น้ำแตงแห่งนี้ครับสามารถล่องแพไป ได้อีกนะครับ และสามารถไปสิ้นสุดที่ บ้านศพกายอำเภอแม่แตงนะครับ ซึ่งเป็นระยะทาง ไกลนะครับซึ่งน่าจะใช้เวลา ถึงประมาณสองวันนะครับแต่วันนี้เราก็ล่องแพภายในตำบลเมืองคองนะครับก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีครับ ก็ทำให้ทุกคนมีความสุขกับการล่องแพในวันนี้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมมีความสุขไปกับการชมทริปการล่องแพ น้ำแม่แตงนะครับบริเวณบ้านเมืองคอง ตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับกับบ้านสวนชายทุ่งชมดอยครับในวันนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ